สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะสี่ประตูหล่อๆนะคะ ท่านใดกำลังมองหาไปใช้ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะทุกท่าน แต่ต้องไปเก็บงานเพิ่มเติมกันนิดหน่อยนะคะ รถขับดีค่ะ มาด้วยราคาตัดเงินสดนะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทต่อรองได้ ตามสมควรนะคะ รถกระบะสี่ประตูค่ะ คันนี้เป็นตัวยกสูง เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกตินะคะ แอร์เย็นค่ะ สีไม่ค่อยสวย ภายใน เบาะไม่ขาดค่ะ คัสซีไม่ผุไม่ดามนะคะ เลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร ภาษีพรบปี หกเจ็ด ค่ะ รถสวยมีงานเก็บเล็กน้อยนะคะ งานเก็บก็คือกระจกบานหน้าร้าวค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตามสภาพนะคะ ดูรถได้ที่ซอยกันตนา ลานจอดโรงพยาบาลบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีค่ะ สนใจโทรคุยติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ นัดล่วงหน้าค่ะ และไปดูตัวจริงกันได้ หรือว่าท่านหารุ่นไหนกันอยู่ ก็ทักโทรไปคุยไปปรึกษาเพิ่มเติมกันได้โดยตรงเช่นกันนะคะ แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมเท่านั้น สวัสดีค่ะ